บักบุญมามันเป็นหยังกับเจ้า
โอ้ยบุญมามันก็เป็นผัวอีนี่เดลาเอ้ย
แมน
ปอยก็เป็นป้ามัน
ไอ้บุญมา ที่จริงเดียวก็มีดูมีเมีย มาตัวจันสีบาบ่มีดูมีเมียแม่นอีดีโซอีหลา
นึกว่าสิบ่แม่นคนเดียวกันตีกับย่าแม่ บางเทื่อผัวย่าแม่อาจสิบ่แม่นผัวย่าแม่ซื้อจังไดสั่น
ห่วยผัวย่าแม่ก็ใหญ่ๆขาวๆยาวๆไผเห็นไผก็มักจบๆงามๆซื้อบุญมาคือกันนั่นนะ
เอาล่ะมันคือกันคือกันกับผัวมึง
บ่แม่นบุญมาคนเดียวกันตี
กูว่าขอเบิ่งหน้ามันเนาะล่ะ เนาะ
เบิ่งเด้อก็สั่นเด้อเสื้อไอ้บุญมาขึ้นมาเด้ออีหลาเด้อ
เออคุณนายเอิดมาได้บ้านเนี่ยจากเบิ่งหนามันลา
ไอ้บุญมาเอ้ยขึ้นมาหาน้องแน่ไอ้บุญมา ไอ้บุญมาได้ยินบ่น้องเอิ้นนี่ไปจังไดมาจังไดคือบ่เห็นมาจักเทื่อ
มาเทื่อแม่นคนเดียวกัน
จันสีเอ้ยเอิ้นหน้ายังน้อแต่เดินแต่เศร้าแต่นอนนอนนอนอีเมแม่ทุนหัวเธอเด้อเธอเด้อ
จม อยู่นั่นแหละข้าว ข้าว มาไว้ไว้แน่ไอ้บุญมา จักเป็นหยังจันสี
บ่แม่นคนเดียวกันเสียจังได
สงสัยแม่ ขออยาก สร้างเศร้านี่ เด้อีแม่เอ้ย
คือบ่อยากหายแท้มือนี่
เสียงบุญมานั่นหลานเนาะ
ห้อยปากอยู่ตั้งแต่ระหลุนเป็นหยังคือว่าท่านมาปะเนี่ยไอ้บุญมา
หวังว่าอาจ สิบ่ แม่นคน เดียวกัน เด้อเนาะ
โอ้ยก็ยังเห็นเวียกเห็นงานอยู่นี่เฮ้ย
แมน
มาไว้ๆขึ้นมาหาข่อยนี่ข่อยมีเรื่องสิถามเจ้านี่
ที่ถามอีหยังก็ถามมาโลด
จะว่าคนเดียวกัน บ่จ๊ะ
ข่อย เพิ่นอยากเห็นหน้าเห็นตาเป็นจังไงไอ้บุญมาจะมาให้ข่อยไปดึงหูจะบอก
ไม่ได้หยังที่นี่มาได้ดี
เจ้ามานี่มานี่ นี่ เขาว่า
เอา
เฮ้อสมัยเป็น จากสันไอ้
นี่ยังมาแต่ใส่อีกแล้ว หากิน หยุดหยุด หยุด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 มาแต่ใส่นี่
มันมามันเป็นเมียไอ้บุญมา
เอา
มาแต่ใส่นี่
จะเบิ่งเบิ่งไอ้จะเบิ่งเบิ่ง
ถ้า อันมาแต่ใส่มาแต่ใส่ นี่บ้านไหนเบิ่ง ไหน
นี่ แม่นบอกอีหลา
หากูกับข้าเมียมึงมาหามึงแหละบุญมามึงมา ส่ง ข่าว ส่งข้าว มาหา
ไผเมียนี่หยุดหยุดหยุดอย่ามาใกล้ข่อยนี่ไงไปไกลไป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 หนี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 
ห่วยไอ้บุญมาคักๆแน่ๆได้มือไหน ว่า
เอาจังสี่เฮ้ย ไอ้บาหาเจ้าเขาไปหาอาบน้ำอาบท่าท่าแป้งกูเนี่ยอาจจะไปขาของนิดหน่อย จะมันสี เมื่อย ไปไป ไปไปไป
แม่นอ้ายบุญมาอีดีเสมอ
จัดการให้มันดีๆคัดขึ้น มา ฉัน เสียนเป็น ต่างไอ้ บุญมา ข้อขาดตะแท้บ่นี่
เออ ไม่ยากพวกพันออกอาจัดการนี้เองเลยดิ ไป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 เฮ้ย ปาดอีเมน เบิ่งตะเป่าตัวเมียขอจะไผสิบ่คืนหอเนาะพี่น้อง เฮ้ย จะมาอีหยังเดี๋ยวนี้จะพากันมาอีหยังนี่นี่ เอา อายตัวเนาะ จะไป
ไอ้บุญมา ไอ้บุญมาอีหลี ไอ้บุญมา
มามา มา ป่าอาสมประจอบกับ
เราตามหาไอ้ตลอดเวลา
ฮะ เฮ้ยนี่ของข่อยมากเลยนี่ไม่ยังนี่นี่
ปีกไก่มาไห่มึงละ โอ้ยกันเนี่ยมึงมากันในลาวเราเมือง คง
เหล่าขาว
มา
โอ้ย เหล่าป่าข่อยตกมาแสบเนาะ มียังก็เฮ้ย
ไอ้บุญมา เป็นอย่างตลอด 3-4 เดือนมาแล้ว ເປັນຫຍັງອ້າຍຈັ່ງຂ່າວກໍບໍ່ສົ່ງ ແລ້ວຜູ້ຍິງຄົນນັ້ນເປັນໃຜອ້າຍ?
ໂອ້ຍ ຜູ້ຍິງຄົນນັ້ນເຂົາໄປເຖົ້າ ເປັນເຖົ້າແກ່ ອ້າຍວ່າເງິນເດືອນອອກ ອ້າຍຊິກັບເມືອ ມື້ຮືອ້າຍຊິເມືອກ່ອນ ອ້າຍຈະໄປໃສໄປ ມື້ຮືອ້າຍຊິກັບເມືອດອກ ເງິນເດືອນອອກອ້າຍຊິເມືອເດ້ນີ້.
ໝາຍຄວາມວ່າຜູ້ຍິງຄົນນັ້ນເປັນຫົວໜ້າ ເປັນເຈົ້ານາຍຂອງອ້າຍແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນແລ້ວ. ໄປເຮີ້ຍ ໄປເມືອ ໄປເຮີ້ຍ ໄປ ມື້ອື່ນ ມື້ຮື ມື້ອື່ນເງິນເດືອນອອກ ມື້ຮືອ້າຍຊິກັບເມືອ.
ບຸນມາເອີຍ ລະສາຍຊິໂຫຢູ່ບໍ່ນ້ອງຜູ້ຄອງ ຄັນຄອຍຫານໍຫຼາຍ.
ອ້າຍກໍເປັນຫ່ວງເມຍຄືກັນ ບໍ່ເປັນຫ່ວງຫຍັງເມຍຢູ່ທາງບ້ານທາງເມືອງແໝ ກັບເມືອສາວຈຳປາ ໄປ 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 ໄປ.
ວ່າຈັ່ງໃດຈຳປາບໍ່ທັນໄດ້ກິນເຂົ້າ.
ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າ ກັບເມືອກິນຢູ່ເຄິ່ງທາງໄປ. ອັນມື້ຮືອ້າຍຊິກັບເມືອ ບັງເອີນເງິນເດືອນອອກແໝ. ໂອ້ຍ ອີຫ່າມາດຽວບໍ່ຈັກດອກ.
ຫົວໜ້າເອີຍ 2-3 ເດືອນເດ້ນ້ອງ ຂ່າວບໍ່ມີນໍເຖິງບ້ານ.
ຈັກອ້າຍຊິສົ່ງຂ່າວ ສົ່ງຂ່າວນຳໃຜແດ່ ໂທລະສັບກໍບໍ່ມີ ເງິນເດືອນກໍບໍ່ທັນອອກ.
ມາ ມຶງຈະສົງສານ
ຫົວໜ້າເອີຍ ຢູ່ທາງເຮືອນບໍ່ມີຂ່າວ.
ໄປເມືອເຖົ້າ ໄປ ໄປ ໄປເມືອສາ.
ຫົວໜ້າເອີຍ ຢູ່ທາງເຮືອນບໍ່ມີຂ່າວ ຍາມຊິກິນຂໍບ້ານເພິ່ນ.
ແມ່ນຄວາມ ແມ່ນຄວາມ
ບໍ່ມີຫຍັງກໍກິນໄປກ່ອນ ຕາມມັນມີ ຕາມພາສາບ້ານນອກ ຕາມມັນອຶດມັນຢາກກັນຕົວະ ຈະໃຫ້ກິນຄືຜູ້ຮັ່ງຜູ້ມີມັນກໍບໍ່ເປັນແຫຼະເນາະ.
ຫົວໜ້າເອີຍ ເມຍນີ້ຄິດຮອດອ້າຍ ເມຍນີ້ຄິດຮອດອ້າຍ ຄັນຫຼາຍ
ໂອ້ຍ ບໍ່ເຫັນຮຸ່ງໃຫຍ່ເອີຍ ໂທດເດີ. ຮະ?
ບອກມັນເດີ ລາ ບອກມັນເດີ.
ລະກ່ອນຊິມາພໍ ພໍມັນແສນທຸກທໍລະມານນໍຫຼາຍ ເດີນນຳທາງມາຈົນໝົດເມື່ອຍແຮງ ຕັ້ງກາຍນ້ອງ.
ຈຳປາບໍ່ຕ້ອງໄຫ້ຕ້ອງຮ້ອງດອກ.
ຫົວໜ້າເອີຍ ແມ່ຜູ້ລໍຄອຍຖ້າ ໂອ້ຍເດ້ນ້ອງ ແມ່ຜູ້ລໍຄອຍຖ້າ ເຖິງເວລາແມ່ກາຈົມ ແມ່ກາຈົມ.
ແມ່ນຄວາມມຶງຫຼ້າເອີຍ ບອກຜົວມຶງເດີ ເຮົາຂອບ
ບຸນມາເອີຍ ຄອຍເມືອແລງ ຄອຍເມືອເຊົ້າ ທາງອ້າຍເຂົ້າມາ.
ເຮັດຈັ່ງໃດດີພີ່ນ້ອງເອີຍ?
ລະສ່ວນວ່າເມຍຢູ່ບ້ານ ລູກກັບແມ່ຍັງຄອງຄອຍນໍຫຼ າຍ.
ບອກມັນເດີລະ ບອກມັນ.
ຜົວນາງເອີຍ ເມຍຕາມຫາທາງຊ້າຍ ຈົນເມື່ອຍກາຍໄປເບິດສິ້ນ.
ມາຕາມອ້າຍເຮັດຫຍັງນີ້? ອ້າຍໄດ້ເງິນເດືອນ ອ້າຍກໍກັບເມືອດອກເນາະ. ບໍ່ໜ້າຊິນຳພາກັນມາອິດເມື່ອຍແບບນີ້.
ບຸນມາເອີຍ ກັບຄືນເຮືອນໂທດນ້ອງອ້າຍ ຜົວນາງເອີຍ ກັບຄືນເຮືອນໂທດນ້ອງອ້າຍ ລູກຊາຍເຮົາຍັງຄອຍພໍ່.
ເອົາ ກໍຈັ່ງວ່າອ້າຍວ່າໃຫ້ກັບເມືອກ່ອນ ມື້ອື່ນເງິນເດືອນອອກ ມື້ຮືອ້າຍຊິກັບເມືອນຳຫຼັງ ບໍ່ທັນມີເງິນຄ່າລົດກັບເມືອແໝ.
ໂອ້ຍເດ້ ນ້ອງເມຍຜູ້ຄອຍຢູ່ບ້ານ ເມຍຜູ້ຄອຍນໍຢູ່ບ້ານ.
ອ້າຍບຸນມາ ອ້າຍບຸນມາເອີຍ ແລ້ວລະບໍ່ ວຽກງານການສ້າງຫັ້ນອ້າຍ? ເປັນຈັ່ງໃດມາຈັ່ງໃດ ແຕ່ດົນແຕ່ນານນະ ຄືບໍ່ແລ້ວຈັກເທື່ອ?
ຈັກໜ້ອຍ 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 ໃຈເຢັນໆ ໃຈເຢັນໆ ຈັກໜ້ອຍ. ໂອ້ຍ ອີຫ່າກິນຊີ້ນ.
ໂອ້ຍ ຜົວນາງເອີຍ ເມຍນີ້ຄິດຮອດອ້າຍ ນອນນັ່ງບໍ່ເປັນສຸກເດ້ນ້ອງ.
ແມ່ນຄວາມມຶງນະເອີຍ.
ເຮັດຈັ່ງໃດ?
ລະໂອຫົວໃຈຊວນເຊ ຈັ່ງດ່ວນມາມອງຫາອ້າຍ.
ໄປເມືອ ເມືອ ສັນຍາປາ ເມືອກ່ອນອ້າຍ ໄປ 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 ເມືອ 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 ເມືອ.
ລະກັບຄືນເມືອໂທດນ້ອງອ້າຍ ຊາຍຄົນດຽວທີ່ນ້ອງຫາ.
ອ້າຍບຸນມາ ຮະ ເປັນຈັ່ງໃດອ້າຍ? ແລ້ວລະບໍ່ ຫຼືຍັງ?
ຜົວນາງເອີຍ ເຮົາມີ
ໂອ້ຍ ອ້າຍບຸນມາ ເຈົ້າເຮັດແນວນັ້ນ
ເປັນຫຍັງອີກດຽວ?
ເຈົ້າເຮັດຈັ່ງໃດ ເຮັດຈັ່ງຊີ້ຫະ?
ເຮັດຈັ່ງໃດ ໄລ່ມັນເມືອ ມັນບໍ່ເມືອນີ້ ເອົາເງິນ ຫ້ວຍ ມັນເລັກວ່າຜູ້ຍິງບ້ານນອກບໍ່ຈັກເຂົາດອກເລີຍນີ້.
ແມ່ນໃຜນີ້ອ້າຍ ແມ່ນໃຜນີ້?
ເອີຍ ໃຜຊິຈັກເຂົາເລີຍນີ້?
ມັນແມ່ນໃຜ ເວົ້າດີໆເບິ່ງອ້າຍ.
ບໍ່ຈັກອ້າຍ ບໍ່ຈັກ ບໍ່ຈັກດອກ ບໍ່ເຄີຍເຫັນໜ້າເຫັນຕາເລີຍນີ້.
ໄລ່ມັນໜີຕິ ຄັນມັນບໍ່
ມາຂໍເງິນຂໍຄຳ ຢ້ານເອົາເງິນນຳມືອ້າຍ ມັນບໍ່ໃຫ້ມັນເມືອ ມັນກໍບໍ່ຍອມ.
ໄລ່ມັນໜີກັບບ້ານກັບເມືອງ. ໄປໄລ່ມັນໜີອ້າຍ ໄລ່ມັນໜີດຽວນີ້ນີ້.
ໄປ ໄປ ພາກັນເມືອຊະ ໄປ ໄປໜີ ມັນຫົກເຮືອນຫົກຊານ.
ເມຍມຶງນະ
ຜູ້ນີ້ຊິແມ່ນພໍ່ບອກພາແບະຢູ່ນີ້ ຄັນຊິໄລ່ມັນໜີກໍໄລ່ມັນໜີໂລດ.
ໄອ້ບຸນມາ
ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງ ຢ່າສຽງຮ້າຍແລ້ວມັນຊິເມື່ອຍ.
ຜູ້ຍິງຄົນນີ້ເຂົາເປັນໃຜ? ນ້ອງເບິ່ງອາດຊິບໍ່ແມ່ນຄຸນນາຍແນ່ນອນ.
ຈຳປາ
ອ້າຍບຸນມາ ຢ່າຟັງມັນເວົ້າເບິ່ງຫັ້ນອ້າຍ.
ເອົາຈັ່ງຊີ້ ໄປ ໄປ ໄປຫາທາແປ້ງມັນ ຫາກິນໄຫຼມັນສົມຊິອາບນ້ຳລ້າງແລ້ວບໍ່ຂອງຫັ້ນ.
ອ້າຍວ່າຊິຈັດການກັບມັນ ຄືບໍ່ຈັດການຈັກເທື່ອ?
ນີ້ລະ ມັນ ເອົາເງິນໃຫ້ມັນໄປ ມັນຈະໄປດອກ.
ເປັນຈັ່ງໃດອ້າຍ? ຈັກຊິຈັດການກັບມັນບໍ່?
ໂອ້ຍ ຈະໄປເຮັດ ອ້າຍຊິເຮັດ ຈັດການເອງ.
ໄອ້ບຸນມາ
ນີ້ ຢຸດ.
ເປັນຈັ່ງໃດ ຄັນຈັນສີຂຶ້ນມາບາດນີ້ ໃຫ້ຈັດການກັບມັນ ມັນແລ້ວ ຄັນມັນບໍ່ແລ້ວ ເສກຈັນສີຈັດການບໍ່ອ້າຍ ບໍ່?
ໄປ ເລື່ອງນັ້ນບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງ ອ້າຍຈັດການເອງ ກໍຍັງວ່າເຈົ້າມັນຊິເມື່ອຍ ມັນຊິເມື່ອຍ ມັນຊິເມື່ອຍ ກໍຍັງວ່າ ກໍຍັງວ່າ.
ຄັນຊັ້ນຈັດການໃຫ້ມັນແລ້ວເດີ ຈັນສີຊິໄປຫາອາບນ້ຳອາບທ່າ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ.
ໄປ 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 ໄປ. ໂອ້ ສະບາຍຫຍຸ້ງມາຍາກ ຫາກິນສີດມຶງເອີຍ.
ມາ
ນັບມາຫາຊິແຕກອີຫຍັງ ອີຫຍັງກະຢ່າຫົວມັນເດນີ້.
ມາ
ໃນເມື່ອນີ້ເມຍມານຳ ບໍ່ຢາກໃຫ້ເຂົາຮູ້ຄວາມຈິງພີ່ນ້ອງ. ຊິວາງແຜນວ່າບໍ່ແມ່ນເມຍເດນີ້ ຊິໄລ່ມຶງກັບເມືອບ້ານເມືອເມືອງ ມີຄວາມສຸກແລ້ວຊິກັບເມືອທຸກເຮັດຫຍັງແມ່ໃຫຍ່? ເງິນຄຳມີມາກມາຍກ່າຍກອງເດນີ້ ເລື່ອງເມຍຊິກິນຂີ້ກໍເລື່ອງຜົວມັນເດນີ້. ນີ້ ຢຸດ!
ຫຼາ ເອົາ ຄືມາເວົ້າວ່າ
ນັ່ງຢູ່ຫັ້ນນະນີ້ ຈຳປາ.
ຫຼາ ມຶງລືມແລ້ວບໍ່?
ໃຜນີ້?
ຫຼາ
ຮະ?
ແມ່ນຜູ້ໃດນັ້ນ?
ປ້າໃສ?
ເອົາ ກັບປ້າເຖງມຶງຫັ້ນແຫຼະ.
ເຖງໃສກໍບໍ່ເຄີຍມີປ້າມີລຸງນີ້ ເຖງໃສດຽວນີ້ຮະ?
ຫຼາ ມຶງຄືມາຖີບປ້າຈັ່ງຊີ້?
ອີກຈຳປາ.
ບອກໄວໆເດີອ້າຍເດີ.
ມຶງນຳກູມາອີຫຍັງນີ້ຮະ? ຮະ?
ບຸນມາ ຜູ້ຍິງຄົນນັ້ນເຂົາບໍ່ແມ່ນເຈົ້ານາຍຂອງອ້າຍແມ່ນບໍ່?
ຜູ້ຍິງຄົນນັ້ນຄືເມຍຂອງອ້າຍເດນີ້.
ເອົ້າ ມຶງຄືມາເວົ້າຈັ່ງຊັ້ນນີ້ ຜູ້ນີ້ເດ້ເມຍມຶງຄືກັນນະ.
ເຫັນບໍ່ດຽວນີ້? <laughs> ເມຍຂີ້ທຸກຂີ້ຍາກແບບນີ້ ກູບໍ່ນັບຖືວ່າເປັນເມຍດອກນີ້.
ບຸນມາ.
ຈຳປາ ຈຳປາມາທາງໃດໄປທາງນັ້ນດຽວນີ້ນະ. ໄປ ເມືອສາດຽວນີ້. ເຈີເມຍກູຊິຮູ້ຄວາມຈິງດຽວນີ້.
ຫຼາ ມາຈົນໂຕນເມຍມຶງແດ່ມາ.
ໃຜ ໃຜເມຍກູນີ້ນີ້? ພຸ້ນເມຍກູໃສ່ຊຸດແລກຍ່າງລົງໄປພຸ້ນ ລາກໃຫຍ່ໆພຸ້ນເມຍກູນີ້ນີ້.
ບັກຫ່າຂວາມຶງ ກູວ່າມຶງເປັນ
ລະສາວຈຳປາຈົນນັ່ງນິ່ງ.
ຈຳປາ ອ້າຍບອກແກແຕ່ຫົວທີວ່າຢ່າກັບເມືອ ແຕ່ບໍ່ມັກດີ.
ລະສາວຈຳປາຈົນນັ່ງນິ່ງ ຍາມຮູ້ເລື່ອງເປັນຄວາມຈິງໂດລາຍ.
ກູວ່າບໍ່ແມ່ນເມຍມັນດອກຫຼາ ມັນເວົ້າຫຍອກປ້າເນາະ.
ໃຜຫຍອກມຶງນີ້ ຮະ? ໃຜຫຍອກມຶງ?
ມຶງຢ່າຫຍອກປ້ານະຫຼາ.
ຫຍອກເພິ່ນບໍ່ນີ້? ມາພີ້ ຊິຫຍອກມາແລ້ວໄປ. ນີ້ຫຍອກ ນີ້ຫຍອກມຶງນີ້ນີ້.
ຜົວນາງເອີຍ
ຈຳປາ
ລະຊ່າງຊິເປັນເດນ້ອງ ມາເທື່ອມາ
650,000 ໄດ້ນີ້ 1,000 ຂອບໃຈເດີຫົວໜ້າເດີ.
ຫຼາ
ລະເມຍຜູ້ລໍຄອຍຖ້າ ຜົວນາງເອີຍ ເມຍຜູ້ລໍຄອຍຖ້ າ ຊາຍບໍ່ກັບຄືນເມືອ ໄວ້ແລງເຊົ້າໄດ້ຈອບສ່ອງ.
ຈອບສ່ອງ ຈອບສ່ອງຫາຊິແຕກຫຍັງ ຈອບສ່ອງນີ້ໜຶ່ງ ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ.
ບຸນມາເອີຍ ບາດມີເງິນມີທອງ ກັບຄືນມາແລ້ວຈັ່ງຊິ ຖ້າລືມນ້ອງຜູ້ ກາບທາງແມ່ຢູ່ບ້ານ ໄດ້ຊົມດອກຄອຍຫາ.
ຈອມຫາຊິແຕກອີຫຍັງ ບໍ່ຕ້ອງຈອມຫາບຸນມາດອກ ວ່າມີຄວາມສຸກ ຈອມຫາຊິແຕກອີຫຍັງນີ້ ບອກມາໃນອີເຖົ້າ.
ໂອ້ຍເດ້ ນ້ອງກະວ່າຄວາມເຈັບເປັນ ກັນຈວງຢາບໍ່ມີ.
ເຈັບເປັນ ເຈັບເປັນບອກມັນຕາຍໃສ່ອີເຖົ້າຫັ້ນ.
ເອົາ ແມ່ມຶງ
ໄປ ກັບເມືອ.
ວ່ານາງເອີຍ ກ່ອນຊິເດີນລົງບ້ານ ຄຳສາບານອີຫຍັງແນ່.
ກູບໍ່ເຄີຍຈະໃສ່ຫູ ແກະກີ້ຫູອອກກໍໄດ້ມັນຕັດໄດ້ນີ້ ບໍ່ເຄີຍເກັບໃສ່ໃຈໄວ້ ຮະ ໂອ້ຍ.
ວ່ານາງເອີຍ ໃສ່ບອກວ່ານ້ອງ ໃສ່ບອກວ່ານ້ອງຮັກນ້ອງ ບໍ່ມີມື້ຊິປ່ຽນໃຈ.
ຂອບໃຈເດີເດີ.
ວ່າຈະໂຕນເມຍມຶງແນ່ມາ.
ອີຈຳປາ ຕັ້ງແຕ່ກີ້ກູຮັກມຶງ ກູຢາກຂ້າຄໍມຶງນີ້ ກູກໍວ່າຮັກມຶງ ແຕ່ກູເບື່ອມຶງນີ້ ກູເບື່ອມຶງນີ້.
ເມຍມຶງໄດ້ບ້າ ເມຍມຶງ.
ໃຜເມຍກູນີ້?
ບັກອີຈຳປານີ້.
ກູບໍ່ນັບຖືວ່າເປັນເມຍ.
ເອົາ ບັກຫ່ານີ້ເຫັນຜີເກົ່າແລ້ວມາລືມຜີໃໝ່.
ແນ່ນອນ.
ຈະມາໂພດມາໂພບູໝາກແຕງແທ້ມຶງນີ້.
ລະຜົວນາງເອີຍ ລະຍາມອ້າຍຜິດແລ້ວຈັ່ງຊີ້ ເມຍບໍ່ວ່າດອກແນວໃດ.
ອີຈຳປາ ສອງຫູຟັງໄວ້ດີ ກູຊິຂໍບອກວ່າເປັນຄັ້ງສຸດທ້າຍ ລະຫວ່າງມຶງກັບກູຂາດຜົວຂາດເມຍກັນ ໃສ່ອີກສະບໍ.
ໄປເດ້ນ້ອງກັບຄືນເມືອສະໜໍສາຍ ແມ່ນສູ່ເຮືອນໂນຫຼາງນ້ອຍ.
ເລື່ອງຫຍັງກູຊິກັບເມືອໄດ້ນີ້? ເອົາມາພີ້ ຈະໃຫ້ມັນເງິນຫັ້ນ ເຈົ້າເອງ.
ຜົວນາງ ເອີຍ ລູກ
ເລື່ອງຢ່າງວ່າສູບັດນີ້
ເອົາໄປເລີຍ ພໍລະແຈກມຶງ.
ຢຸດເດີ ຢຸດເດີ ບອກກັບໃຜນີ້ຮະ?
ຜົວນາງເອີຍ ລູກຂອງເຮົາຍັງຄອຍຖ້າ ພໍ່ບໍ່ກັບຄືນເມືອ ທຸກແລງເຊົ້າໃນແຕ່ຈົ່ມ.
ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະລະຜົວມຶງ ຊົ່ວຄືໝານີ້.
ເຮີ້ຍ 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 ມຶງບອກໃຜໝານີ້ ວ່າໃຜນີ້ຮະ?
ກູກໍບອກໝາຊາວບ້ານ.
ມຶງຢ່າເດີ.
ໂອ້ຍເດ້ນ້ອງ ກັບທັງແມ່ຜູ້ອ້າຍໄດ້ຄອຍຈອມສວງ.
ໄປລະເມືອໄປ.
ຢ່າຖືສາມັນ.
ຜົວນາງເອີຍ ຄັນບໍ່ເຫັນແກ່ນ້ອງ ຄິດເຫັນແມ່ຜູ້ຄອຍທາງເດີຫຼາຍ.
ນີ້ ຈຳປາ ໃຫ້ຈຳປາກັບເມືອບອກອີເຖົ້າວ່າ ຕອນນີ້ວ່າຄຸນມາມີຄວາມສຸກແລ້ວ ວ່າຄຸນມາມີເມຍໃໝ່ນີ້ ມີເງິນມີຄຳມາໃກ້ໆກອງອັນນີ້ ຫາບນ້ຳມາອີກເດັດຂາດ. ໂອ້ຍ ລົງມາເດັດຂາດເດນີ້.
ມາ
ມັນຊິມາກວນຄວາມສຸກກູນີ້.
ມຶງຢ່າຫຍອກເມຍຈັ່ງຊັ້ນມາ.
ເຮີ້ຍ ຫຍອກແມ່ງຈັ່ງນີ້ຮະ ຫຍອກບໍ່ໄດ້ນີ້.
ເອົາ ບັກມາຄືມາລາ
ມາເອີຍ ແມ່ຜູ້ລໍດອກຄອຍສາຍ ໄດ້ຫ່ວງນຳບໍ່ມີແລ້ວ.
ເປັນຫຍັງນີ້?
ໄອ້ຊາຍ
ເຮັດຫຍັງ?
ເກົາຫົວກູ
ແກ້ວ.
ບໍ່.
ໄອ້ຊາຍສອນສານແກ້ວ ທັງເນື້ອຫົວຜູ້ເປັນແມ່.
ໄປ ໜີ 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 ມັນອອກເຮືອນກູ ໜີ ໜີ.
ກູຊິໜີດອກບຸນມາເອີຍ ມຶງຢ່າຫາໄລ່ກູໜີດອກ.
ຜົວນາງເອີຍ ກັບທັງເມຍນໍຜູ້ນີ້ ກັບທັງເມຍນໍຜູ້ນີ້ ມາວອນອ້າຍ.
ໃຜເມຍ? ກູຂໍໃຜເມຍເຫີ ໃຜເມຍ?
ກະມັນນະວ່າເປັນເມຍ.
ກູຈະມາກູກັບເມຍ ກູ ເອົາ ນີ້ ໃຜເມຍກູນີ້ນີ້? ລະຫວ່າງມຶງກັບກູຈະມາຂາດຜົວຂາດເມຍກັນນີ້ ໃຜເມຍນີ້ຮະ?
ມຶງຢ່າເຕະມັນຫຼາຍມາ ມັນເງິນຈ່ອຍ.
ບຸນມາເອີຍ ເສຍແຮງນ້ອງຮັກອ້າຍ ບໍ່ເຄີຍນາຍຄັນເດ.
ຈຳປາ
ອ້າວ ມາ
ຂໍໂທດ ຂໍໂທດ ຂໍແພງ ຂໍໂທດ ນັ້ນຍັງໄງຮະ? ມາ
ໂອ້ຍເດ້ ນ້ອງເມຍນີ້ຍອມໃຫ້ຕົບຕີ ບໍ່ວ່າຫຍັງດອກເດີອ້າຍ.
ໄປ ມຶງເອົານ້ອງໜີຈາກເຮືອນກູນີ້ ເອົາໜີ.
ຂໍໃຫ້ຊາຍກັບບ້ານເຮືອນຊານບ້ານເກົ່າ.
ຈ້າງກໍບໍ່ກັບ ກັບມາຫຍັງນີ້?
ເມືອເນາະບຸນມາ ເມືອນຳກັນເນາະຫຼ້າເນາະ.
ຊິເມືອຫຍັງນີ້? ບໍ່ຍັງບໍ່ເມືອ.
ໂອ້ຍເດ້ ນ້ອງເບິດຄວາມໝາຍແລ້ວຫານີ້.
ນັ້ນ ເຫັນບໍ່ອີແມ່ນະ ເອົາ ເອື້ອຍນະ ເອົາ
ນ້ຳຕາຍ້ອຍດອກຍາວລົງ. ໂອ້ຍ ເດ້ພີ່ບຸນມາ.
ເປັນຫຍັງ?
ແມ່ນວ່າອ້າຍຊິທຳຜິດປານໃດກະຢ່າ ເມຍຄົນນີ້ຍອມໃຫ້ອະໄພສະເໝີ. ຄັນບໍ່ คิดเห็นน้องคิดเห็นแม่ผู้คอยทาง ลูกสองคน ก็คือกันผู้อยู่เฮือนคอยอาย เมียใจอภัยเสมอ กลับขึ้นบ้านเฮาเท่าอาย
เสียใจ ไปดีดีดีบ่ต้องมาอ่อนมาวอดหรอกมันเสียเวลา ไป เมื่อได้บ่เมื่อฮะ สิเมื่อนี้บ่เมื่อกูขอทำทางทุนท้ายนี่ จำปา ฮะ กูสินับ1 ถึง 3ถ้ามึงบ่ออกจากเฮือนจากไส้กูนี่ระวังข้อมึงคุณออกจากบ้านนี่หนึ่ง สองเลย
ไปเมื่อลาเมื่อ กูจะมันเมื่อเดี๋ยวบุญมามึงอย่าหามันหลาย มา ไปลาเมื่อลามึงอย่าบ่นกับมัน
สาม ไปดี
เอาเงินน้ำเพิ่นได้ละเพราะได้จ้างรถ
เอาเพ่ขึ้นนั่นให้มันยังนี่ต้องให้มันออก ผู้หญิง มันนอก ใส่ขึ้นบ่เป็นเลยนี่ ไปดีมากกว่านี้
เอาไปเลยเพราะได้ซื้อลงใส่มึง ไปลาไปเมื่ออย่าบ่น กับมัน
บุญมา ลาคันแม่น้องเสียแล้วให้ชายจงมีความ
อันนี้ไปโลดกูสิลายกับเมียกูนี่
ไว้ได้ น้องเมียสิไก่เด้อชายเสียงกันไปคนกำ ลากส่วนว่าทางโอ้ยเมียอายเขาคนรวยเขาคน
แน่นอน
ไปลาเมื่อ
ว่าได้ เมียนี่เบิดความหวังแม่นสิวน แล้ว เอ่ย ทาง เจ้าก็บ่คือ
เอาเงินน้ำเพิ่นได้ลาเพราะได้จ้างรถเมื่อ
โอ้ยอนาถไม่พ่อมีนี่ เอาว่ามันยังเงินไปให้เงินมันนี่
กับชีวิตน้องนี่นะ คือเป็นห่วงแต่ทางเขา
มึงจะเป็นผัวมันหลอกลามันมีเมียใหม่แล้วไปหาคนใหม่กูนะ
ไว้ได้น้องเสียแห้งเมียน้อตามหา ตั้งแต่หลายวัน สิ้น
หมามันยังจักหักเมีย นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงบอกไผ่หมาหมาเด่นเหรอบอกไผ่เหรอ
กูก็บอกหมาแอวนี่
ลาเมียนี่น้ำหาอายทางซ้ายจนลาเมื่อย จนลา เมื่อย
นี่ จำปา ถ้ากูกลับขึ้นมาเห็นมึงอยู่เฮือนกูนะ แล้วว่าข้อมูลจากบ้านนี่กูจะขอไปหาข่าของ
หมา มึงมา บักหาขวามึง
หัวได้ขึ้นโคกสูงลง โคกคอย
มา บักมามึงก็บ่ไหวมาหาเออจำ ลา
พี่น้อยเอ้ยขึ้นโคกสูงลงโคกคอยนำ หาอ้ายกว่าสิเจอ
ຊິໄປຈັ່ງໃດ
ບາດເທື່ອມາພໍ ພໍປານຟ້າຜ່າລົງກາງໃຈ ໂອ້ຍເດ້ນ້ອງ ແສນອາໄລເດ້ນ້ອງ ຫ່ວງນຳບໍ່ມີແລ້ວ.
ມຶງຢ່າເປັນຫ່ວງມັນດອກຫຼ້າເອີຍ.
ລະແມ່ນາຊິວອນວອນເອ
ໄປກັບເມືອບ້ານເກົ່າວ່າພຸ້ນນາໄປ.
ລະແມ່ນາຊິວອນວອນເອນ ໂອ້ຍນ້ຳສາຍອ້າຍບໍ່ລາ. ໂອ້ຍເດ້ນ້ອງ ຂີ້ເດັ່ນເດ້ ຂີ້ເດັ່ນໜ້າລູກນ້ອຍ ຂີ້ເດັ່ນໜ້າລູກນ້ອຍ ຄອຍແກ້ວອີແມ່ເມືອ.
ຈັ່ງຊີ້ລະຫຼ້າເອີຍ ຄົນເຮົາໄປວຽກເຮັດງານມັນກໍລືມ
ລະຈັ່ງຊິໄປກ່າວເວົ້າຄັນກັບແມ່ວ່າແນວໃດເດ້ນ້ອງ.
ໄປ
ລະໂອ້ ຫົວໃຈທາງນາງ ເມືອຊິງູດອກຄືນບ້ານ.
ງູໄປຫຼາຍ ງູເມືອບ້ານເຮົາ ຕັ້ງແຕ່ໄປຫາປູກບັກແຕງບັກເຂືອກິນ.
ລະທໍລະມານນໍຫຼາຍເດ້.
ດຽວໄປມັນກໍບໍ່ມາຫາເຮົາດອກ.
ລະທໍລະມານນໍຫຼາຍເດ້ ຈົນຢືນເຊແລ້ວອີແມ່.
ອົດເອົາ ອົດເອົາຫຼ້າ ອົດເອົາ ຢ່າຄິດໄປນຳມັນຫຼາຍ ແລ້ວມັນກໍເປັນວິນເປັນເມົາ.
ຂໍນາງເອີຍ ຂໍໃຫ້ສຸກສົມຫວັງ.
ໄປຫຼ້າ
ນ້ຳຕາພັງນໍຫຼ້າຍ້ອຍ.
ໄປເມືອ.
ແມ່ນນາງອ່ອນອ້າຍບໍ່ຄືນ ໂອ້ຍ ບໍ່ພີ່
ໄປກັບເມືອຫາແມ່ພຸ້ນນະຄືເກົ່າ.
ມາ ກູເມືອກັນແລ້ວ ມາແລ້ວ. ບັກຫ່າຂວາ ມຶງບໍ່ເປັນຫ່ວງປ້າ. ກູຈະເມືອຫາປູກບັກແຕງພຸ້ນນະກໍອີແມ່. ມຶງບໍ່ເປັນຫ່ວງເປັນແຍງທາງບ້ານນະ ມາເນາະ ມຶງຊົ່ວຄືໝານີ້.
ລະຜູ້ຟັງເອີຍ ຈຳປາເນາະ ມີແຕ່ໄຫ້ໄຟນ້ຳຕາຄັນຍ້ອຍຍັງສະແດວ ລາວຕິດຕ່ອຍຫອຍຕາມຄັນຫາຜົວ ຜົວໄລ່ຄືນຄັນສູ່ບ້ານ.